สวัสดีครับทุกคน ในยุคที่ความท้าทายและความไม่แน่นอนรายล้อมรอบตัวเรา การค้นหาหลักการและแนวคิดที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จ และสร้างความมั่งคั่งในชีวิต จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง วันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับบทกวีที่มีชื่อว่า วาทะขจัดความต่ำต้อย ซึ่งเป็นบทกวีที่สะท้อนถึงหลักการและแนวคิดในการสร้างความสำเร็จ และความมั่งคั่งในชีวิต โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาความมัธยัสถ์และการทำงานอย่างขยันขันแข็ง บทกวีนี้มีที่มาจากพระสือเต่อ ราชวงศ์ถัง และมีเนื้อหาที่น่าสนใจโดยกล่าวว่า เมฆลอยล่องคือมั่งมีและยศศักดิ์ ชาวบ้านรักนิยมความหรูหรา น้อมเตือนโลกว่าสำเร็จมักตามมา หากรักษามัธยัสถ์ขยันเพียร บทกวีนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ และสร้างความมั่งคั่งในชีวิต โดยการรักษาความมัธยัสถ์และการทำงานอย่างขยันขันแข็ง เราหวังว่าเนื้อหาที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ จะสามารถช่วยให้คุณได้รับประโยชน์ และแรงบันดาลใจในการสร้างความสำเร็จ และความมั่งคั่งในชีวิตของคุณเอง มาเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทกวีนี้กันครับ
การเรียนรู้และทำความเข้าใจบทกวี วาทะขจัดความต่ำต้อย บทกวีวาทะขจัดความต่ำต้อย เป็นบทกวีที่สะท้อนถึงหลักการและแนวคิดในการสร้างความสำเร็จและความมั่งคั่งในชีวิต โดยใช้ภาษาที่งดงามและสื่อความหมายอย่างลึกซึ้ง บทกวีนี้ไม่ได้เพียงแต่กล่าวถึงความมั่งคั่งและยศศักดิ์เท่านั้น แต่ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาความมัธยัสถ์และการทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและความสำเร็จในชีวิต เมื่อพิจารณาบทกวี เมฆลอยล่องคือมั่งมีและยศศักดิ์ เราจะเห็นได้ว่าเป็นการเปรียบเทียบระหว่างเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า กับความมั่งคั่งและยศศักดิ์ โดยเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า เป็นภาพที่แสดงถึงความสูงส่งและความยิ่งใหญ่ ในขณะที่ความมั่งคั่งและยศศักดิ์เป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนา บทกวีต่อไปกล่าวว่า ชาวบ้านรัก นิยมความหรูหรา ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงความต้องการและความปรารถนาของคนทั่วไป ที่ต้องการความหรูหราและความฟุ่มเฟือย แต่บทกวีนี้ไม่ได้เน้นย้ำถึงความหรูหราและความฟุ่มเฟือยเท่านั้น แต่ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาความมัธยัสถ์และการทำงานอย่างขยันขันแข็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บทกวีกล่าวต่อไปว่า น้อมเตือนโลกว่าสำเร็จมักตามมา หากรักษามัธยัสถ์ขยันเพียร ซึ่งเป็นข้อความที่ชัดเจนและตรงประเด็น โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาความมัธยัสถ์และการทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและความสำเร็จในชีวิต ดังนั้น บทกวี วาทะขจัดความต่ำต้อย จึงเป็นบทกวีที่มีคุณค่า และสามารถช่วยให้เราได้รับประโยชน์ และแรงบันดาลใจในการสร้างความสำเร็จและความมั่งคั่งในชีวิตของเราเอง โดยการรักษาความมัธยัสถ์และการทำงานอย่างขยันขันแข็ง
ของบุคคลที่ประสบความสำเร็จและรักษาความมัธยัสถ์ได้ดี คือเจ้าสัวซีพีที่เริ่มต้นธุรกิจจากศูนย์ และทำงานอย่างขยันขันแข็ง จนกลายเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประเทศไทย
บทกวี วาทะขจัดความต่ำต้อย หรือเมฆลอยล่องคือมั่งมีและยศศักดิ์เป็นบทกวีที่สะท้อนถึงหลักการและแนวคิดในการสร้างความสำเร็จและความมั่งคั่งในชีวิต โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาความมัธยัสถ์และการทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและความสำเร็จในชีวิตจากบทกวีนี้ เราได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จและความมั่งคั่งไม่ได้มาจากความหรูหราและความฟุ่มเฟือย แต่มาจากการรักษาความมัธยัสถ์และการทำงานอย่างขยันขันแข็ง การรักษาความมัธยัสถ์และการทำงานอย่างขยันขันแข็ง เป็นกุญแจสำคัญในการบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จในชีวิต
บทกวีนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ และสร้างความมั่งคั่งในชีวิต โดยการรักษาความมัธยัสถ์และการทำงานอย่างขยันขันแข็ง โดยรวมแล้ว บทกวี วาทะขจัดความต่ำต้อย เป็นบทกวีที่มีคุณค่า และสามารถช่วยให้เราได้รับประโยชน์ และแรงบันดาลใจในการสร้างความสำเร็จ และความมั่งคั่งในชีวิตของเราเอง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก Life is better when shared. ชีวิตดีดีเมื่อมีการแลกเปลี่ยน ขอบพระคุณครับ